กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้า มื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าพี่น้อง อันพาพี่พาน้องกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ลาบเหนียว ได้ลาบเหนียวปลาตองพี่น้องนี่ น้าน้อยเฮ็ด <laughs> แซ่บ ปั้นข้าวเหนียวแข็งๆ ตุ้ยเหนียวๆ จักบาดเนาะจ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำต้มมันเนาะจ้าเนาะ อันน้ำต้มกระดูกมัน เฮาแช่เอากระดูกมาต้มเฮ็ดเป็นน้ำซุป น้าสอนก็สิมีผักกินนำ คือนี่พิเศษสุดคือกระเดา ผักกระเดานี่พี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาวบ้านเฮาเนาะ ผักกระเดากำลังหลาย ก็พอได้กินอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอันนี้ผักสลัด ผักบ้านๆ เฮา แล้วก็นี่ผักชีลาว มีผักกระโดน มีมะเขือนำหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีผักกาดหินนี่พี่น้องนี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าผักกาดหิน กินมันก็จะขึ้นหูดังเลยจั่งซี้นะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องนี่ เต็มกล่องเลยจ้ะนี่ข้าวเหนียวใหม่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าสอนน้อยคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่เนาะ มื้อนี้มากับบรรยากาศหนาวๆ คือเก่าพี่น้อง อากาศบ้านเฮายังหนาวอยู่ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อยเด้อจ้ะเด้อ ผักบ้านๆ เฮาปลอดสารพิษเลยจ้ะนี่ เก็บตามฮั้วตามสวนเฮาคือเก่า ขอจักบาทแรกก่อน ลาบปลาตองเหนียวๆ เลย คำเข้าตุ้ย ผักกระเดาก็มี ดอกกระเดา กินข้าวพร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยๆ พี่น้องฟังซอย ผักกระเดากินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่ลวกว่าซั่น จั่งซี้ก็ว่าซอย <laughs> ดอกกระเดา ขมหน่อย ผักชีลาว แซ่บแฮง ผักก็หลายโพด จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย สลัด เข้ากันแฮงกับบรรยากาศ ผักกระโดน ขมนิดนึง แซ่บจนดูดนิ้วพี่น้อง